ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรี คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก สังกัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่มุ่งเน้นผลิตพยาบาลวิชาชีพ ที่ให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ โดยยึดประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนก มีพันธกิจหลัก ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านการผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล สอง ด้านการวิจัยเพื่อสร้างและพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมทางการพยาบาลและสุขภาพ สาม ด้านการบริการวิชาการแก่สังคมเพื่อสุขภาวะชุมชนและสุขภาพโลก สี่ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย และ ห้า ด้านบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลสู่องค์กรสมรรถนะสูง มีการกำหนดอัตลักษณ์บัณฑิต คือ วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ มีความรอบรู้ มีภูมิปัญญาในสาขาวิชาชีพ และมีสมรรถนะที่จำเป็น ที่จะนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและวิกฤตที่เกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นบัณฑิตที่ใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพแก่ชุมชนได้เป็นอย่างดี การจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยนั้นให้ความสำคัญกับการออกแบบการสอนที่เน้นที่ตัวผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning ผลจากการทุ่มเทอย่างเกาะติด ส่งผลให้การสอบขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตวิชาชีพพยาบาล พัฒนาขึ้นเป็นลำดับ และเมื่อพิจารณาถึงผลการประเมินความพึงพอใจในบัณฑิตแล้ว ก็จะพบว่าส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีและดีมากแทบทุกด้าน ปัจจุบันวิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หน่วยกิต มีจำนวนรายวิชาที่ต้องเรียนในหลักสูตรจำนวน สี่สิบเจ็ด รายวิชา แบ่งออกเป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไป สิบ รายวิชา หมวดวิชาเฉพาะกลุ่มพื้นฐานวิชาชีพ เจ็ด รายวิชา หมวดวิชาเฉพาะกลุ่มวิชาชีพ ยี่สิบเจ็ด รายวิชา และหมวดวิชาเลือกเสรี สาม รายวิชา รูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคทดลอง ในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ รวมทั้งฝึกภาคปฏิบัติในสถานบริการสุขภาพทุกระดับและในชุมชน โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกและเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โมเดล และหุ่นจำลองที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาพื้นฐาน หุ่นจำลองที่ใช้ในการปฏิบัติการพยาบาล ห้องปฏิบัติการพยาบาลในสถานการณ์เสมือนจริง ห้องสมุด e-library มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในวิทยาลัยที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพ เมื่อสำเร็จการศึกษา บัณฑิตจะได้รับปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และเมื่อสอบผ่านได้รับใบประกอบวิชาชีพ การพยาบาลและการผดุงครรภ์จากสภาการพยาบาลแล้ว บัณฑิตสามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้ในสถานบริการสุขภาพทุกระดับ รวมทั้งในโรงเรียน โรงงาน และสถานประกอบการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งประกอบอาชีพอิสระ ด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์ทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย และเหนือสิ่งอื่นใด ความสำเร็จที่แท้จริงของการจัดการศึกษานั้น ไม่ได้อยู่ที่การเรียนรู้แต่เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ชุมชน และมวลมนุษยชาติ นี่คือแนวทางหลักของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรี คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ที่พวกเราเหล่าลูกพระบรม น้อมนำปฏิบัติมาโดยตลอด
ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน